ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภลาสุวรรณค่ะ จาก สมาร์ท เบรน สาขาอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะคะ ที่โรงเรียนก็มีฉายาค่ะ ครูย่าน้อย แต่รู้สึกว่าที่ส่วนกลางจะเรียกว่าอาจารย์ อาจารย์แม่ <laughs> ยินดีนะคะที่ได้มาต่อแฟรนไชส์อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ค่ะ สำหรับว่า ต้องทำ ทำไมต้องทำ สมาร์ท เบรน คือจากการอ่านหลักแนวคิดหลักการของการ ของ สมาร์ท เบรน แล้วนะคะ คือจินตคณิตนี่ ไม่ใช่การคิดเพื่อที่จะให้เด็กคิดเลขเร็วอย่างเดียว แต่เป็นวิธีการที่จะพัฒนาสมองเด็ก ให้เด็กเนี่ยได้ใช้สมองทาง ซีกขวา ให้มีประสิทธิภาพ แทนที่ว่าการคำนวณเราจะใช้สมองซีกซ้ายนะคะ เราจะเรียนจินตคณิตนี่เราจะได้ใช้สมองซีกขวาด้วย นั่นมันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของสมอง แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยมีสมาธิขึ้น ทำงานเป็นระบบเป็นขั้นตอนขึ้น พัฒนาบุคลิกภาพของเด็กให้มีบุคลิกภาพดี ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ดิฉันมองว่าเป็นหลักการที่เราต้องการ แต่ผลสุดท้ายที่เราได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทำให้เด็กเนี่ยคิดเลขได้เร็ว พอเด็กคิดเลขได้เร็ว ก็ก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีขึ้นไปอีก เพราะว่าการคิดเลขเร็วเนี่ยเราเห็นผลทันทีทันใดนะคะ แต่ว่าการที่จะพัฒนาสมองให้มีประสิทธิภาพ มีความจำดี มีสมาธิดีเนี่ยก็ต้องใช้เวลานาน อันนี้เป็นที่มาของที่ว่ามาเลือกเลือก สมาร์ท เบรน นะคะ ค่ะ เปิดมาแล้วกี่ปี อันนี้เราเปิดมาแล้วเป็นปีที่เจ็ด กำลังจะขึ้นปีที่แปดแล้วนะคะ ผลตอบรับก็ บอกได้เลยว่าจากช่วงแรกเนี่ยที่เราเปิดครั้งแรกเนี่ย มีนักเรียนแค่เจ็ดคนเท่านั้นเอง นะคะ ประกาศรับสมัครเนี่ยเพราะว่ามีการใช้ลูกคิดเนี่ยสำหรับการเรียน ในปราจีนบุรีเนี่ยอยู่หลายหลายที่นะคะ สมาร์ท เบรน ของเราไปเนี่ยหรือว่าเป็น ลำดับที่สามมั้งที่เขาสอนโดยใช้ลูกคิดเนี่ยนะคะ ผลตอบรับก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำการตลาดเนี่ย เราจะบอกเลยว่าโปรแกรมนี้เนี่ย ไม่ใช่โปรแกรมคิดเลขเร็วเป็นหลักแต่เป็นหลักก็คือการพัฒนาสมองเด็ก พัฒนาสมาธิให้เด็กมีสมาธิดีขึ้น ให้เด็กมีบุคลิกภาพดีขึ้น สามารถที่จะ ทำงานสมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ คิดเลขเร็วเนี่ยเป็นผลเป็นผลที่ได้รับ ที่อย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งผู้ปกครองพอใจ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราทำก็คือว่าเด็กทุกคนที่เข้ามาเรียนกับเราเนี่ยต้องเรียนอย่างมีความสุข นะคะ แล้วก็ให้ทางด้านคุณธรรมจริยธรรมด้วยคือว่าต้องรู้จักแบ่งปัน มีความสุข เรียนอย่างมีความสุขแล้วเนี่ยก็ต้องรู้จักแบ่งปันกัน ต้องมี เอ่อไม่ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่น ซึ่งการเรียนของเราเป็นการเรียนที่ต้องใช้สมาธิ แล้วก็ต้องสุภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเราไม่ได้ฝึกเด็กเฉพาะที่ว่าการเรียนอย่างเดียว แต่เราฝึกทุกอย่างให้เขาด้วย เพื่อที่จะให้เด็กของเรานั้นอยู่ในสังคมได้อย่างดีนะคะ การทำการตลาดแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าผู้ปกครองเข้าใจแล้วก็ถูกใจมากกว่านะคะ ผลการเรียนของเด็กนี่เด็กที่มาเรียนที่เรานี่ผู้ปกครองบอกว่าหนึ่งเด็กนิ่งขึ้น นิ่งขึ้นคือเขาสามารถที่จะไม่ไม่ลุกลิกไม่ลุกลิกนะคะ อันที่สองคิดเลขได้เร็ว อันที่สามก็คือว่าคุณครูก็ชม ชมว่า ทำงานดีนะคะทำงานดีขึ้นการเรียนดีขึ้นในทุกวิชาก็ก็เขาสอบได้ดีขึ้น อันนี้อันนี้ก็อาจจะมีหลายปัจจัยนะคะ ตรงนี้เป็นปัจจัยเสริมที่ผู้ปกครองมาเล่าให้ฟังค่ะ แล้วก็ก็ส่วนใหญ่เด็กที่มาเรียนของเรานี่ก็ ก็ก็ดีนะคะ ผลตอบรับของผู้ปกครองนี่ยอมรับ ที่ยอมรับอย่างต่อเนื่องก็คือว่าเด็กสามารถเรียนต่อเนื่องจนถึงตอนนี้ของเรานี่เรียนที่ระดับเก้าแล้วนะคะ ก็ถือว่าเรียนต่อเนื่อง แต่จะมีส่วนหนึ่งหลุดไปบ้างอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ทาง Smart Brain ที่ ได้ให้ความกรุณา ให้ความรู้กับครูของเราเนี่ยอย่างไม่ปิดบัง แล้วเราก็ไปถ่ายทอดให้เด็กได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ผลที่ เด็กสามารถมาแข่งขันได้อันดับหนึ่งของระดับนานาชาติ ในระดับที่แปดที่สองที่อะไรเนี่ย ก็ทำให้เราภูมิใจว่าเออยิ่งนานขึ้นครูของเราก็เชี่ยวชาญขึ้นนะคะ แล้วก็การเรียนการสอนอย่างมีคุณธรรม มีจริยธรรม ไม่ใช่ว่าเอาเก่งทางวิชาการอย่างเดียวนะคะ ต้องเก่งด้วยดีด้วย อันนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในจุดมุ่งหมายของเราอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ในจุดมุ่งหมายของ Smart Brain ด้วย แล้วก็ยินดีค่ะที่เราจะไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ถือว่าสร้างอนาคตของเยาวชนของชาติเราไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ